ครับสวัสดีครับ พี พี Family ครับ อ่ะกำลังดูสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นรองเท้า M6 นะครับ M6 M6 นี่ครับ M6 Magnum นะครับ M6 Magnum Never Back Down นะครับ ศูนย์ศูนย์หก อ่ะนี่ครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูตัวนี้นะครับ ดูตัวสินค้าออนไลน์ของผมนะครับ นี่นี่ครับมาเดี๋ยวโปรโมทร้านก่อนนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ ของ Tank.police นี่เลยเห็นนี่ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะดูสินค้าตัวใหม่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ครับ นี่ นี่ครับรองเท้า M6 นะครับ นี่เมลเมลเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับ นี่สินค้าขายดีกำลังมาครับตอนนี้ พี่ๆน้องๆตำรวจใช้กันเยอะใส่กันเยอะนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับงานปงงานปอนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยมาเรามาดูของจริงกันเลยครับ โอเคอ่ะนี่ครับนี่รองเท้า M6 นะครับ Magnum นะครับ Never Back Down นะครับ อย่าถอยกลับนะครับ ถอยกลับ ถอยกลับก็ลงคลองนะครับ <laughs> มาดูเลย นี่ครับ แกะออกมานะครับ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ M6 Merlle นะครับ ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ภาษาไทยก็ไม่แข็งอังกฤษก็ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเค แกะออกมานี่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่มาดูรายละเอียดกันนะครับพักหลังแทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างเลยอย่างงานเยอะส่งออนไลน์ ทั้งออนไลน์ทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้งอะไรเอาหมดทุกอย่าง ขายทุกช่องทางครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ พี พี Family นะครับ พี พี Family เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด หก นะครับ ฝากช่อง พี พี Family ด้วยครับ มาเข้าเรื่องต่อ มาดูรายละเอียดกันครับ นี่ครับ M6 Merlle นะครับ นี่ดูรูปแบบของเขานะครับ ก็รายละเอียดลงตรงเท้าผมก็ไม่ไม่เก่งนะครับ ไม่ไม่ไม่เก่งทางนี้เลยนะครับ นี่ ให้ลูกค้าดูดูรูปแบบแล้วกันนะครับ ดูรายละเอียดของเขา นี่ ตัวพื้นดูนะครับ ตัวพื้นเห็นไหมเอ่ยน้ำหนักเบาครับ เบามาก นี่ นี่ ดูนะครับ เชือก นี่เลย ดูเชือก นี่ครับ สวย บอกคำเดียวว่าสวยนะครับใส่กับ ชุดสายตรวจใหม่นะครับงานปอนะครับใส่ โอเคนะครับ อ่ากล้องมาดูด้านข้างครับ รายละเอียดแทบจะไม่รู้เลยนะครับก็ดูดูภาพแล้วกันนะครับ อ่าใครชอบใคร สนใจก็ทักกันเข้ามาครับใต้คลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งลิงก์ช่องออนไลน์ไว้ให้นะครับ อ่าดูนี่ รูปแบบ สวยมากครับ ดูครับด้านหลัง ด้านหลังนี่ M6 ครับ เป็นไงครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นหนังกลับนะครับนี่หนังกลับนะครับ นี่ นี่หนังกลับนะครับ สวยงามครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อ่ะ ดูครับ ครับ ตัวนี้จะมีขนาดไซส์ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ โอนมา สินค้ามีพร้อมส่งนะครับนี่ ต้องด้านด้านในครับนี่ อืม นี่ครับด้านในเขาเห็นไหมเอ่ย อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะข้างใน ข้างในดู เห็นไหมครับไม่เห็นนะ
มืด
มืดโอเค บอกว่าคู่ถึงโลไหมไม่รู้ นี่ครับ เอ นี่ครับ สวย บอกคำเดียวว่าสวยครับ นี่นะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับหายคิดถึงครับแฟนๆ เอฟ ซี คุณแม่บุญล้อมป้าเต้งนะครับก็ ยังคงติดตามกันเหมือนเดิมนะฝากด้วยนะครับ ฝากลูกๆด้วยนะครับโอเค ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ ppfamily ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ